วันนี้เป็นวันที่ 2 ของการเดินทางในเชียงราย ผมตั้งใจเที่ยวให้คุ้มที่สุด และวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเช็คอินถึง 11 สถานที่ มาดูกันครับว่าผมจะพาทุกคนไปที่ไหนบ้าง ออกเดินทางไปพร้อมกันนะครับ
No plan นะ เห็นที่ไหนน่าเที่ยวก็ไปให้หมดเลย จะบอกว่ามีดินสไลด์ด้วยนะเพื่อนเพื่อนแผนเราเปลี่ยนกระทันหันนะครับ สวยมากจะบอกว่าสวยมากนะ เป็นแบบ <laughs> แวะทุกที่เลย สวัสดีตอนเช้านะเพื่อนตอนนี้มาอยู่ที่หน้าเซเว่นจะไปซื้อถุงมือนะ แต่ว่าไม่มีขายอีก โอ้โห <laughs> ก็คือเช้านี้จะพาเพื่อนๆเที่ยววัดนะนี่มาถึงแล้วนะเพื่อนวัดที่ผมพาเพื่อนมาก็คือวัดเจ็ดยอดนะโอ้โหมองจากข้างนอกคือพระประธานแบบเปิดไฟสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ ก็นี่แหละครับเพื่อนภายในโบสถ์ของวัดเจ็ดยอดนะครับ ก็มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งนะครับ ด้วยต้นเสาที่มีลายไทยนะครับ แต่แขนงออกกันสวยงามมากนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของวัดเจ็ดยอดนะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปนะครับตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ในโบสถ์นะครับ มีความสูงมากนะครับเพื่อนเป็นเช้าที่ดีนะครับมาไหว้พระขอพรนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะพาไปที่ไหนต่อนะไปลุยไปเรื่อยๆนะทุกคนวันนี้ก็ no plan นะเห็นที่ไหนน่าเที่ยวก็ไปให้หมดเลย เราจะเก็บให้หมดเลยนะครับในเมืองไปลุย เพื่อนๆ เหมือนข้างในจะมีเจดีย์ด้วยนะครับ เจดีย์อยู่ข้างหลังโบสถ์นะ เราเดินเข้าไปดูเจดีย์กันนะครับ อ๋อ นี่สินะคือที่มาของชื่อวัดเจ็ดยอด ว่าข้างในจะยังไม่เปิดไฟนะครับทุกคน น่าจะเช้าเกินไปนะ <laughs> เราไปทัวร์เมืองเชียงรายรอร้านอาหารเปิดดีกว่า โอ้ นี่นะครับทุกคนในเมืองเชียงรายตอนเช้านะครับ นี่ เต็มไปด้วยโคมไฟนะครับ เพราะว่าใกล้เข้าตรุษจีนแล้วนะครับ สิ้นเดือนมกราเนี่ย นี่คืออาหารเช้าของเรานะครับเพื่อน อาหารใต้นะวันนี้ หนาวมากเพื่อนโคตรหนาวเลยตอนนี้ มือแข็งหมดแล้ว <laughs> เพื่อนๆตอนนี้เรามาถึงแล้วนะเดี๋ยวจะบอกว่าทางขึ้นชันอีกแล้ว จอดรถกันเพื่อนนี้จอดรถตรงนี้พอดีเลย ขึ้นมาจากตรงนี้นะเพื่อนแล้วก็อ้อมมานะ แล้วก็มาจอดรถตรงนี้ได้เลย พบโชคธรรมเจดีย์นะครับเพื่อน เหมือนจะมีความผสมผสานความเป็นจีนเข้ามาด้วยนะครับ ดูด้านหลังผมสิ ว้า ข้างบนก็คือจะมีห้องน้ำมีร้านค้านะครับเรียกได้ว่าสะดวกสบายมากเลยนะครับแต่จะบอกว่าวัดห้วยปลากั้งเนี่ยเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของจังหวัดเชียงรายเลยครับเพื่อนถ้าใครมาก็ไม่ควรพลาดนะครับ ไปที่ต่อไปกัน สวยมาก ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าซางนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจแล้วขับผ่านมาเห็นนะครับ ก็เลยแวะ <laughs> แวะทุกที่เลยน่ารำคาญจริงๆเดี๋ยวจะบอกว่าวัดที่เชียงรายเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองทุกวัดเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในโบสถ์กันครับ ไปกันต่อนะครับ เพื่อนๆตอนนี้ผมมาอยู่ที่น้ำพุร้อนโป่งพระบาทนะครับ ข้างในเหมือนจะเป็นที่ที่คนในพื้นที่อะครับมาแช่น้ำกัน แล้วก็เขาแช่กันอยู่เต็มเลย <laughs> ถ้าเกิดเพื่อนๆเข้ามานะครับ จอดรถตรงนั้นนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาตรงนี้เป็นจุดบริการนะครับเพื่อนโซนนี้ก็จะเป็นจุดแช่น้ำพุร้อนนะครับก็ถ้าใครเข้ามาก็ลองมาสอบถามดูนะครับเพื่อนเพราะว่าผมไม่ได้เข้าไปนะครับ คือเราจะเข้าไปแล้วก็ถามเขาว่าค่าบริการเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราไม่แช่ก็แปลกๆอะเนอะแช่น้ำร้อนตอนเช้านะครับ อากาศเย็นๆแบบนี้โอ้โหบอกได้เลยว่าฟินสุดๆ <laughs> มาเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันสแกนจ่ายครับ
เงินสดอย่างเดียวครับ
กลับเอาเงินก่อน <laughs> โอ้ตังหล่น20
ครับ
บาท ตังใครเอ่ย
เอาดู
<laughs> เมื่อกี้เจอตังหล่นนะครับ 20 บาท <laughs> พอดีเราไม่ได้เอากระเป๋าตังมาเดี๋ยวกลับไปเอากระเป๋าตังที่รถก่อนก็คนละ 80 บาทนะครับ ราคาเท่ากันหมดไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติชาวไทยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วครับเพื่อนจุดซื้อตั๋วนะครับเพื่อนอยู่ตรงนี้นะครับ เราซื้อตั๋วมาแล้วก็เดินเข้ามาข้างในได้เลยนะครับอ๋อเป็นบ้านดำนะครับทุกคนเป็นไม้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ทาด้วยสีดำนะครับ คือเข้ามาข้างในคือว้าวมากนะครับเพื่อน เดี๋ยวต้องนั่งอ่านประวัติของที่นี่ก่อนนะครับ เพราะว่าเริ่มอยากรู้แล้วนะครับว่าข้างในนี่คือศิลปะภาพแกะสลักภาพวาดแต่ละภาพนี่คือบอกได้เลยว่าโอ้โห แล้วก็ผมเองก็เพิ่งรู้ด้วยว่าภาพงานศิลปะเหล่านี้เป็นผลงานของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีนะครับ เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์เลยนะครับเพื่อนเพื่อนๆเรื่องราวความเป็นมาของที่นี่นะครับ ก็คืออาจารย์ถวัลย์ ดัชนีเนี่ยได้ใช้เวลานานกว่า 50 ปีนะครับในการสร้างพิพิธภัณฑ์ศิลปะแห่งนี้ ในเนื้อที่กว่า 100 ไร่นะครับ ที่บ้านดำนางแลจังหวัดเชียงรายบ้านเกิดของท่านนะครับ สร้างไว้เพื่อสำหรับจัดแสดงศิลปะหลากหลายแขนงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการศึกษาศิลปะและวัฒนธรรมของอนุชนรุ่นหลังสืบไปนะครับ ภายในนี้เป็นห้องอะไรเหรอครับ พอทราบไหมครับ ภายในนี้เป็นห้องอะไรเหรอครับ
วิหารน้อยเจ้า ที่ห้องประชุม
ห้องประชุมอ๋อคล้ายๆห้องประชุมใช่ไหมครับอ๋อขอบคุณนะครับ เมื่อกี้คือคล้ายๆเป็นห้องประชุมนะครับเพื่อนๆเรียกกันว่าวิหารน้อยนะครับ เมื่อกี้ถามคุณป้าเมื่อกี้โอ้ทุกคนดูบ้านหลังนี้สีขลังมากเลยอะนี่นะเพื่อนๆมีที่ให้นั่งชมวิวนะครับ มีเก้าอี้อยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับเหมือนเป็นห้องประชุมอะ เฮ้ยทุกคน เจอน้องควายด้วยอ๋อ คุ้มค่ามากนะเพื่อนที่ได้มาเยือนสถานที่อย่างนี้แล้วก็ได้มาเดินชมนะครับไปเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันคนที่ต่อไปที่เราจะไปคือไร่ฉุยฟงนะครับจากนี้ไปประมาณ30กิโลนะเพื่อนเพื่อนตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะมาถึงไร่ชาฉุยฟงแล้วนะครับสวยมากอย่าบอกว่าสวยมากนะเป็นแบบขั้นบันไดเลยนะชาไร่ชาเป็นขั้นบันไดเลยดูดิ ไป ขับมาจากในเมืองประมาณ30กิโลนะเพื่อนเกือบเราอะอากาศเย็นมากเป็นไฮไลท์ของเชียงรายนะครับเพื่อนใครมาก็ต้องมากินชาที่นี่นะครับ นี่จะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับเพื่อน จุดแรกเนี่ยสามารถมาถ่ายรูปตรงนี้ได้ ชิลมากบรรยากาศโคตรดีเลย ที่จอดมอเตอร์ไซค์ตรงนี้นะเพื่อนถ้ามาก็จอดตรงนี้ได้เลย ป่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในคาเฟ่กันเมื่อกี้เราก็ไปซื้อชาอูหลงเย็นมาแล้วเพื่อนนี่รีวิวห้องน้ำสักหน่อย ห้องน้ำดีนะฮะโอเค ตอนนี้เราก็ได้น้ำชาเย็นของเรามาแล้วนะครับเพื่อนอร่อยมากนะครับชาอูหลงน้ำผึ้งนะครับเพื่อนสั่งกันได้นะโซนคาเฟ่ของที่ไร่ฉุยฟงนั้นเพื่อนจะมีอยู่2โซนด้วยกันนะครับโซนที่ผมนั่งอยู่นี่ก็คือคาเฟ่โซนที่1นะครับแล้วก็โซนที่2จะเป็นคาเฟ่ใหญ่ตรงนู้นเลยนะฮะ ไฮไลท์ของจังหวัดเชียงรายนะครับทุกคนขอนั่งชมวิวจิบชาเย็นๆกับบรรยากาศเย็นๆก่อนนะ <laughs> เห็นมีภูเขาข้างหน้าคือสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปนะครับสิงห์พาร์คเชียงรายเพื่อนๆเมื่อกี้เจอพี่ตำรวจนะครับบอกให้โชว์ใบขับขี่นะครับ แล้วก็โชว์ไป1ดอกนะครับก็ผ่านได้นะ มาถึงสิงห์พาร์คเชียงรายแล้วนะครับ Google Map พาผมลัดมาจากไหนไม่รู้เนี่ยมาโผล่ตรงหน้าสิงห์พาร์คพอดีเลยครับทุกท่านดู ไปเดี๋ยวผมขอตัวไปสอบถามเขาก่อนเพื่อนเมื่อกี้ได้ข้อมูลมาแล้วนะครับพี่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากขับ ATV นะเพื่อนเราต้องขับรถเข้ามานี่ แล้วก็มาจุดที่2นะครับเป็นโซนกิจกรรมนะครับเพื่อนเราต้องไปเช่าตรงนี้นะครับ ขับรถส่วนตัวเข้าไปได้นะครับเขาก็จะมีเส้นทางให้ว่ารถส่วนตัวนะวิ่งเข้าไปทางไหนได้บ้างนะครับก็ดูตามป้ายที่เขาบอกนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวเราเข้าไปเช่า ATV กันครับแล้วก็ไปดูกิจกรรมด้วยว่าข้างในมีอะไรทำบ้างครับไปตกลงแล้วผมน่าจะไม่ได้ขับ ATV ที่นี่นะครับผมน่าจะไปจองอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็ไปขับกันเพราะว่าตรงนั้นมันจะใกล้ธรรมชาติมากกว่าแล้วก็จะได้ชมวิวธรรมชาติมากกว่าด้วยนะครับ เมื่อกี้คือโซนกิจกรรมนะครับโซนที่2เดี๋ยวเราไปตรงโซนคาเฟ่ที่มีไร่ชากันครับทุกคน
เพื่อนๆแผนเราเปลี่ยนกระทันหันนะครับ เมื่อกี้แม่โทรมาบอกว่าแม่ไม่ได้มาเชียงรายแล้ว เราก็ต้องเที่ยวคนเดียวนะเพื่อนแล้วก็จองตั๋วเครื่องบินกลับวันที่ 31 นะครับ จบแล้ว ไปเราต้องรีบกลับเข้าไปในเมืองแล้วก็จะไปซื้อเต็นท์แล้วก็จะขึ้นดอยเลยนะครับ เพราะว่าแม่ไม่ได้มาแล้วก็คือตอนนี้เที่ยวคนเดียวคืออิสระแล้ว คืออิสระตั้งแต่แรกแหละ แต่ว่าตอนแรกจะรอแม่ไงพรุ่งนี้ แต่ว่าไม่ได้รอแล้วก็จะกลับไปซื้อเต็นท์แล้วก็ขึ้นดอยเลยนะครับไปเก็บของกันครับเพื่อนๆแผนเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนนะเพื่อน พร้อมไปลุยลุ้นมากนึกว่าจะไม่ได้เต็นท์ซะแล้ว สุดท้ายเราก็ได้เต็นท์แล้วนะครับเพื่อนๆ <sighs> สบายใจละ ก็มาแวะเติมน้ำมันอยู่ครับเพื่อนน้ำมันเหลือครึ่งถังเดี๋ยวไปไม่รอดนะ <laughs> เดี๋ยวต้องขึ้นเขาต่อ ร้อยหนึ่งพอดีครับ ขึ้นไปผาฮีนี่ไม่ไกลใช่ไหมครับ
รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นประมาณ45 นาที
โอเคครับ
สแกน
เดี๋ยวเอาตังค์ให้ครับแป๊บนึงเพื่อนๆตอนนี้เราขึ้นมาถึงจุดชมวิวแล้วนะครับ จุดชมวิวดอยตุงนะครับเพื่อนวิวสวยมากนะครับ แล้วก็อากาศเย็นมากด้วย เดี๋ยวเราเดินทางต่อ เรากะว่าจะไปพักที่ผาฮีเลยนะครับ คืนนี้ จะบอกว่ามีดินสไลด์ด้วยนะเพื่อนดูข้างหลังผมดิ รอยมันยังใหม่ๆเลยอ่ะเพื่อนขนาดอากาศมันแห้งนะไม่มีฝน หรืออาจจะฝนตกก่อนหน้านี้มั้งเพื่อนตอนนี้เรามาแวะชมวิวอยู่ตรงจุดตรวจดอยช้างมูมนะครับเพื่อนคือวิวสลัวมากเลยน่าจะฝุ่นนะฝุ่นเยอะมากมองไม่ค่อยมีเห็นอะไรเลย ตรงนี้เห็นพี่ๆเขามากางเต็นท์นะครับ น่าจะกางเต็นท์ได้ด้วยนะตรงนี้ถ้าเกิดใครอยากกางก็ลองมากางดูได้นะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายมีห้องน้ำให้ด้วยนะลานจอดรถแล้วก็มากางเต็นท์กันนะครับดูวิว เสร็จแล้วก็ไปต่ออีก 3.3 กิโลเมตรนะครับผาฮี เพื่อนตอนนี้อยากจะบอกว่ามาถึงผาฮีแล้วนะครับ วิวดีมากดูดิ เรากำลังจะไปจุดกางเต็นท์เรา นี่รถเรา เรามาจากทางนู้นใช่ไหมต้องลงมานี่แต่เราแวะตรงนี้นี่ดู นี่เป็นไง ตอนนี้เราขับเลยมานั้นเพื่อนเรามาอยู่ตรงโรงเรียนบ้านผาฮีนะ นี่ที่กางเต็นท์เราอยู่ตรงนี้เลยมองเห็นเลยเนี่ย พี่เขาบอกว่าให้ไปรออยู่ตรงหน้าซอย9นะไปเราไปรอพี่เขากันพี่เขาจะออกมารับนะครับ เข้ามาตรงซอย9นะครับเพื่อน ก็ไปนี่เรื่อยๆโอ้เสียงอันตรายเกินต้องปิดกล้องละ <laughs> ลงไปนู่นข้างล่างนู่นวิวในฝันมากดูดิ ดูห้องน้ำกันโอ้ห้องน้ำต้องทำใหม่เนี่ย นี่ โอ้ เพื่อนครับตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็เข้ามาในเต็นท์ละอากาศคือเย็นกำลังดีเลยนะครับก็ยังไม่เย็นมากแต่พอตกดึกเพราะว่าน่าจะเย็นเยือกเลยแหละนะ เดี๋ยวเรากินไก่จ้อกันนะเพื่อนเนี่ยซื้อไก่จ้อ5 ดาวมานะ เพื่อนๆตอนนี้มืดมากเลยประมาณ 6:30 แล้วนะตอนนี้เดินทางทั้งวันเลยนะวันนี้ตั้งแต่เช้านะครับแล้วก็ตื่นเช้าด้วยเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบาย อรุณสวัสดิ์นะครับเพื่อน <laughs> เมื่อคืน 9 องศาผมนอนไม่หลับเลยเพราะว่าผ้าห่มก็มีผืนเดียวนะผืนบางๆด้วย <laughs> ทรมานมาก แต่ว่าบรรยากาศดีมาก คุ้มค่ามากนะครับ ค่าบริการก็ 400 บาทต่อลานนะครับเพื่อน เนี่ยลานเนี้ย เดี๋ยวเราเก็บของแล้วเดินทางกันต่อครับ ไป ลุย
เนี่ยทุกคนโคตรชันเลย โอ้ย
การเดินทางของผมยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เราได้สัมผัสความสวยงามของเชียงรายกันไปแล้ว แต่ยังมีอีกหนึ่งสถานที่ไฮไลท์ที่ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นครับ คลิปต่อไปผมจะพาทุกคนไปพบกับความวิเศษที่ห้ามพลาดแน่นอน อย่าลืมกดติดตามตอนต่อไปนะครับ